พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 20 ธันวาคม 2568 สาธุเจ้าค่ะ รู้สว่างที่กลางใจให้เราเห็น สว่างเป็นเห็นทางไกลให้พ้นทุกข์ เจริญสุขเรื่องคำสอนตอนพุทธะ ผู้ชนะละปลงวางทางทิฏฐิ รู้ดำริออกจากตนให้พ้นทุกข์ รู้บรรลุให้กระจ่างทางพอดี เราควรมีให้ดีอยู่รู้เอาไว้ ทางบำเพ็ญมันเห็นใจในของเรา เนื้อตัวเปล่าที่เราเห็นความเป็นจริง มาอาศัยสัตว์ตัวหนึ่งถึงรู้ตัว ความดีชั่วสร้างในตัวสัตว์ตัวนี้ เราหยิบยกให้ตรงดีมีความสุข ให้เจริญทางพ้นทุกยุคไอที เราควรมีความดีไว้ให้เจริญ จะเพลิดเพลินดำเนินไว้ให้ใจรู้ ทางศีลธรรมเป็นข้อนำทางชีวิต รู้ลิขิตประดิษฐ์เองเห็นสมควร รู้คำนวณทวนให้เห็นเป็นความจริง รู้ทุกสิ่งความจริงบอกทางออกไว้ รู้ข้างในให้เอาออกบอกคุณที รู้ความดีต้องกระจ่างทางหัวใจ รู้ภายในต้องสะอาดเหมือนผ้าขาว รู้ทำนองครองพระธรรมเรื่องคำสอน ในจิตใจต้องสังวรตอนเรารู้ พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ